โอเค วันนี้เราก็จะมา รีวิว การแลกพรีเมียมของ AIS นะคะ ก็คือเราไปเล่นเกมของใน My AIS แล้วมันดันได้ 300 point ซึ่งปกติอะของ AIS มันจะมีเวลาเราจ่ายเงินค่าบินในแต่ละเดือนมันก็จะมี point คืนกลับมาให้เรา ซึ่งเราสามารถไปแลกเป็นสินค้าพรีเมียม หรือว่าจะแลกเป็นส่วนลดต่างๆ ทีนี้ก็สะสมได้จนประมาณ 500 point ก็เลยจะไปแลกร่ม 2 คัน คันละ 250 point ถ้าเราแลก ครั้งที่แล้วนะคะที่บอกว่า แลกเรามีปะ500 point ร่มคันละ 250 point คือถ้าสมมติว่าเราแลกเกิน 300 point เนี่ยเขาจะมาจัดส่งฟรี แต่ว่าถ้าเราแลกมาถึง 300 point ใช่ไหมเราจะต้องเสียตังค์เพิ่ม 50 บาท ที่โดนตัดบทไปเมื่อกี้คือน้องลงมาก็เลยหยุดถ่ายอายเขิน โอเค เดี๋ยวเราไปดู รีวิวโดยมีแม่ถ่ายนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของรีวิวจาก AIS กันนะคะ ตามมา เรามาดูกันนะจ๊ะ อันนี้ใช้คะแนน 300 point มันคืออะไรให้ทาย
ร่ม
เออ รู้ได้ไงเนี่ยฮะ ใช่ มันคือร่ม เอ้ย มันเป็นอันยาวไม่ใช่อันสั้นเนี่ยหว่า
ก็ร่มอันยาว
นึกว่าเป็นอันสั้น
กล่องยาวขนาดนี้
เออ เลือกลายไม่ได้ด้วย
อืม
จริงๆมันมี2ลาย
อืม
ให้ดูนะคะ ตึ๊ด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 
อ่ะ
เดี๋ยวไปอินเสิร์ตอีกที มันก้องแก๊งกว่าของไอ้นี่นะ
อืม
ก้องแก๊งกว่าของอะไรวะ ข้างในมันสีดำ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็เบาดี
อ่ะ
โอเค
ด้ามยาวไหมด้าม
ยาว
อ่า ด้ามก็โอเค
แต่ว่าตรงเนี้ยพลาสติกมันเบาๆ
อ่า
เป็นพลาสติกที่มันไม่แข็งแรง
อ่าอ่าอ่า
โอเค แค่นี้แหละ
ชิบชิบแค่นี้นะคะ อ่า